สามสิ่งหยุดหัวใจผู้ชายไว้ได้ตลอดกาล อะไรทำให้ผู้ชายเปลี่ยนไป อะไรทำให้ผู้ชายไม่แคร์ไม่สนใจ อะไรทำให้ผู้ชายนอกใจ ถ้าวันนี้เขาไม่แคร์ฟังคลิปนี้ให้จบแล้วคุณจะได้คำตอบค่ะ สิ่งแรกทำให้เขาคิดถึงค่ะ ผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงที่ทำตัวติดเขาตลอดเวลา โทรหาเขาตลอดเวลา ไม่มีความน่าสนใจ จะทำให้เขาไม่เห็นคุณค่าและไม่ in love ด้วย คุณต้องทำให้เขาเห็นคุณค่าของคุณ ด้วยการที่คุณไปโฟกัสกับเป้าหมายของคุณ ความฝันของคุณค่ะ โฟกัสกับกิจกรรมที่คุณชอบ และทำทุกช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันให้เป็นช่วงเวลาที่มีความสุข และมีความทรงจำดีๆ ร่วมกันค่ะ สิ่งที่สองทำให้เขาชอบ คุณรู้ไหมสิ่งที่จะทำให้ผู้ชายวิ่งหนีไปหาผู้หญิงคนอื่น คือการที่เราเป็นคนที่เรียกร้องมากเกินไปทำให้เขาหนักใจทำให้เขาเบื่อทำให้เขาอึดอัดทำให้เขาไม่มีความสุขที่อยู่กับคุณ ดังนั้นทำให้เขาชอบเรา โดยคุณต้องรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เขาชอบ และให้ทำสิ่งนั้นรัวๆค่ะ และไม่ทำสิ่งที่เขาไม่ชอบนะคะ สิ่งที่สามทำให้เขาต้องการ ใช่ค่ะ คุณเองก็ต้องการความรักความโรแมนติกความสนใจจากผู้ชายของคุณใช่ไหมคะ โดยการที่คุณทำตัวเองให้มีคุณค่าทำตัวเองให้น่าสนใจ มั่นใจในตัวเองว่าฉันมีดี ฉันมีค่า และพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้หญิงในฝันของผู้ชาย เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ที่ผู้ชายไม่อาจปฏิเสธได้ แล้วเขาจะต้องการคุณค่ะ ถ้าใครอยากได้วิธีเป็นผู้หญิงในฝันของผู้ชายทุกคน วิธีสร้างเสน่ห์ให้ผู้ชายตกหลุมรัก โค้ชอภิสแนะนำคอร์สออนไลน์ Crazy Love วิธีทำให้ผู้ชายคลั่งรักและยอมสยบหัวใจไว้ที่คุณคนเดียวเท่านั้น สนใจเรียนคอร์สออนไลน์แคปหน้าจอนี้ไว้ เพื่อรับสิทธิพิเศษ เฉพาะคุณเท่านั้นก่อนหมดโปรโมชั่นนะคะ เพราะสิ่งที่ยากกว่าการรักกันคือทำยังไงให้ทุกวัน คุณและเขายังคงรักกันเหมือนเดิมค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆของเราได้รู้ด้วยนะคะ รักทุกคนเหมือนเดิมค่ะ โค้ชอภิส